รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย หอมเข้มข้น ต้องซอสหอยนางรมตราเด็กสมบูรณ์ เครื่องปรุงรสไอเชฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทุกเช้าวันเสาร์เราเจอกันนะคะนี่คือ Smart Chef ค่ะ
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วครับวันนี้กลับมาอยู่กับคิวและพี่เก๋และเช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กันที่สถาบัน
ค่ะ ค่ะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพพระนครใต้นะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วน้องๆทำให้เรารู้สึกตะลึงมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรสชาติ
ค่ะ
และการตกแต่งของอาหาร
ใช่แล้วมืออาชีพมากๆเลยนะคะ
ใช่ นะนี่แค่ appetizer นะ
ใช่แล้วแต่ว่าสัปดาห์นี้
ครับ
นะคะก็มีอีกธีมหนึ่ง
ขยับขึ้นมาอีกเพราะว่าใน 1คอร์สในการทานอาหารเนี่ยมันก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
appetizer นะมีอาหารทานเล่นนะมัน
อืม
มี main course มีแบบทานซุปอะไรอย่างนี้วันนี้เราจะอยู่ที่เมนูที่2ก็คือซุปนั่นเอง
ค่ะ อะไรแบบนี้ ค่ะ
ช่วงครัวเด็กสมบูรณ์
ต้อนรับอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์ต้อมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ผมนะอาจารย์ต้อมอาจารย์หนึ่งเช่นเคยนะเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับในส่วนของสัปดาห์นี้ซุปที่ดีมันต้องมีรสชาติอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ อืม
ก็พูดถึงซุปนะครับในอาหารไทยเนี่ยก็จะมีแกงจืดก็เรียกว่าซุป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เหมือนกันนะครับแล้วอาจจะประเภทพวกต้มยำต้มโคล้งพวกนี้ก็
ค่ะ
รสชาติจัดหน่อย
ถือว่าเป็นซุปอาจจะจัดจ้านนิดนึง
อืม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ไม่เสียเวลาดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเข้าทีมของฝั่งคิวก่อนเลยดีกว่านะครับเป็นน้องๆครับจากสาขาวิชาอาหารและโภชนาการครับ
ค่ะ
Cordiality FM ครับผม
เอาละค่ะสำหรับด้านนี้นะคะฝีมือการปรุงนี้ไม่แพ้กันเลยจากสาขาวิชาธุรกิจอาหารค่ะ Food Business Gangster ค่ะ
ว้าว
ทีมนี้นะคะสัปดาห์ที่แล้วโหจัดอาหารแบบ
ไอ้ทีมผมก็ไม่ธรรมดาหรอกผมบอกเลยพี่เก๋แน่นอนเดี๋ยวถามเมนูดีกว่าว่าฝั่งผมว่าวันนี้ซุปเนี่ยชื่อของเขาเมนูคืออะไรครับ
ชนะใจเลยชนะใจเลยนะคะ นะคะ ค่ะ ค่ะ
ต้มยำกุ้งสองสไตล์ครับ
เฮ้ยช้างวิสัยอ่ะ เฮ้ยช้างวิสัยอ่ะ นะครับเป็นความมีความเป็นไทยสูงครับพี่เก๋
ตกใจหมดเลย นะคะอย่าแพ้นะตัวเองของตัวเองอะไรคะ
เป็นซุปรากบัวนะครับ
ซุปรากบัว
แน่นอนครับรากบัวก็จะเป็นอาหารหรือวัตถุดิบนะที่
ค่ะ
ผู้ใหญ่ชอบทานนะอยู่ฝั่งนี้ไม่เก๋
ไม่น่าเลยนะคะ
เลือกถูกเลยแม่พี่ชอบกินมาก
นะคะ
อ้าวน้องๆพร้อมไหม
ค่ะ
พร้อมแล้วลุยเลย
ค่ะ
นี่ข้าวผมเสร็จแล้วนะครับ เร็วไป
เดี๋ยวเราก็มาถามก่อนว่าเคล็ดลับในการปรุงน้ำซุปเนี่ยเราใช้เครื่องปรุงอะไรบ้าง
เราจะใช้ตัวของซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะครับส่วน
ค่ะ ซีอิ๊วขาวเหรอถ้าเราทำต้มจืดที่บ้านเนี่ยทำแบบน้ำซุปแบบให้อร่อยนี่ก็ใช้ซีอิ๊วขาว
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราใช้ความหวานจากการน้ำต้มกระดูกไปแล้วครับ
ก็คือน้ำต้มกระดูกหมูอย่างเงี้ยค่ะกระดูกหมูหรือกระดูกไก่
กระดูกไก่ครับ
กระดูกไก่เสร็จแล้วเราก็จะแบบเหยาะซีอิ๊วขาว
ใช่
เป็นต้มยำกุ้ง2สไตล์มีเอากุ้งปั่นด้วยนะ ไม่ธรรมดา
ช่วงย้อนตำนานความอร่อย สนับสนุนโดยน้ำดื่มช้าง
ย้อนตำนานความอร่อยโดยน้ำดื่มช้างวันนี้นะคะหลิงมาที่หลังโรงเรียนบรรจงรักอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ มาทานอาหารไทยพวนนะคะ ซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ของชาวจังหวัดลพบุรีนะคะ ที่ร้านมัดหมี่นี่เองนะคะหลิงก็อยากจะรู้จักเหมือนกันว่าอาหารไทยพวนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาป้าติ๋มกันเลยดีกว่าค่ะ ป้าติ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าติ๋มคะอาหารที่ตั้งอยู่บนโต๊ะทั้งหมดนี้คืออาหารไทยพวนทั้งหมดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาหารไทยพวนหมดเลย อาหารไทยพวนเนี่ยนี่คืออาหารอะไรอะคะช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
ก่อนอื่นต้องพูดว่าพวนคืออะไรก่อนนะคะพวนคือพวกเราชาวพวนที่มีมากที่สุดในจังหวัดลพบุรี
อืมค่ะ
ซึ่งอพยพมาจากเวียงจันทร์ป้าติ๋มเป็นคุณครูเลยก็คิดว่าอาหารคนพวนเนี่ยมันอร่อย แล้วก็ควรจะ
ค่ะ
รักษาไว้
ค่ะ
ก็เลยมาทำร้านอาหารค่ะ
เปิดตอนเปิดร้านนะคะก็คือเปิดอยู่ที่ตรงนี้เลยหรือเปล่าคะ
ตอนก่อนป้าติ๋มเกษียณป้าติ๋มก็ทำอาหารกล่องส่ง
อืมค่ะ
แล้วก็ทำอาหารแบบ เป็นถุงๆไปขายตามโรงเรียน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ตามเป็นอยู่โครงการอาหารกลางวัน
ค่ะ
ถ้าทำจริงๆมาร่วม30 ปีแล้วค่ะเนี่ย
รวมกับการที่ทำแบบว่าเป็นข้าวกล่องอะไรด้วยใช่ไหมคะจุดเด่นของอาหารไทยพวนเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็มีเอกลักษณ์ที่ว่าอาหารนี้จะเต็มไปด้วยสมุนไพรและอาหารคุณภาพ
อืมค่ะ
อย่างไข่มดแดงเนี่ยค่ะไข่มดแดงยำไข่มดแดงนะคะเราก็รู้จักถนอมอาหารโดยการใส่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นึ่งไว้แล้วก็
อ๋อ
ฟรีซไว้บ้าง แล้วตอนนี้ไข่มดแดงเนี่ยที่อร่อยที่สุดก็คือแกงกับผักหวานเนี่ยค่ะอันเนี้ยค่ะ
แล้วก็ค่ะ แกงกับผักหวานอันนี้เลยแกงกับผักหวาน
ผักหวาน ป่าที่ชาวบ้านเขาปลูกกันนะคะ เอกลักษณ์เลยค่ะแกงส้มพวนเนี่ย
แกงส้มพวน
ค่ะ
ต่างยังไงกับแกงส้มทั่วไปอะคะป้าติ๋ม
คือเราจะใส่น้ำปลาร้าแทนน้ำปลา
อืม
แล้วก็จะใช้แต่สมุนไพรใช้แต่น้ำมะขามไม่ใช้น้ำมะนาวไม่ได้เลย
โอ้อันนี้คือแกงเห็ดเผาะถูกต้องไหมคะ
เทศกาลนี้หน้านี้กำลัง
ช่วงนี้ต้องแกงเห็ดเผาะเลยใช่ไหมคะ
เยอะมากปีนี้เยอะมาก
จานนี้นะคะสีสันสวยมาก
นี่ก็ของดีเมืองลพบุรีไข่เค็มผัดพริกขิง
ค่ะ ว้าวแล้วก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณป้าติ๋มมากเลยค่ะที่มาทำให้เรานะคะได้รู้จักอาหารไทยพวนค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ปลาดุกฟู ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในช่วงทางลัดทางประหยัดกับ Isuzu ค่ะ
ครับผม
ทอมมี่พี่แนทเนี่ยคิดดูแล้วนะ
ครับ
คือเราก็ไปทานอาหารประจำชาติของหลายชาติมาเยอะเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่เคยไปทานอาหารประจำชาติของตะวันออกกลางเลยอะ
อืม โหพี่นะ
จะให้นั่งเครื่องบินไปเนี่ยก็ไม่น่าจะไหวนะ
ร้านอาหารประเทศตะวันออกกลางเหรอพี่แนท
ใช่
ไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นหรอกครับแถวถนนข้าวสารก็มีแล้วครับ
ฮะถนนข้าวสารเนี่ยนะมีจริงเหรอ
มีครับพี่แนทเอางั้นทอมมี่จะพาพี่แนทพี่เก๋พี่คิวและคุณผู้ชมไปทานอาหารอิสราเอลแบบตะวันออกกลางแท้ๆเลยครับงั้นพี่แนทพร้อมขึ้นเครื่องหรือยัง
หึขึ้นเครื่อง
เอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าพร้อมขึ้นรถหรือยัง
โอ้พร้อมนานแล้วนั้นน่ะ
โอเคถ้างั้นไปกันเลยครับ
วันนี้เราจะใช้เส้นทางด่วนพระราม 9 เพื่อลงยมราช จากนั้นเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนหลานหลวง แล้วเลี้ยวขวาที่แยกหลานหลวง แล้วขับต่อไปจะผ่านแยกจักรพรรดิพงษ์ให้ขับตรงไปมุ่งหน้าสะพานพระราม 8 จะผ่านแยกจปร.แล้วให้ชิดซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนวิสุทธิกษัตริย์ ให้ขับตรงต่อไปแล้วเลี้ยวซ้ายที่แยกบางขุนพรหม มุ่งหน้าบางลำพู ให้ขับต่อไปทางถนนจักรพงษ์ร้านอาหารอิสราเอลโชชาน่าจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ตรงข้ามกับวัดชนะสงครามค่ะ ทางด้านหน้าร้านโชชาน่านั้นจะไม่มีที่จอดรถนะคะ ต้องเข้าไปจอดที่วัดชนะสงครามค่ะ
เดิมทีก็คุณน้าเปิดเกสต์เฮาส์ลูกค้าที่มาพักอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวอิสราเอลเขาก็แนะนำให้ทำอาหารอิสราเอลเขาก็สอนหลายเมนูอยู่ ตอนหลังเราก็มาเรียนรู้เพิ่มอีก เมนูที่แนะนำวันนี้เป็น basic ของร้านนะคะ อันนี้เป็นสลัดสไตล์อิสราเอล ก็มีแตงกวามะเขืออะไรเงี้ย แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย อันนี้เป็นฮูมูสเนื้อแกะ ซึ่งเนื้อแกะที่นี่ไม่เหม็นแล้วก็ไม่เหนียว แล้วก็อันนี้จะเป็นฮูมูสใส่เห็ด ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ชอบทานตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นมะเขือยาวบด เรียกว่า eggplant salad ค่ะ ตัวนี้ก็อร่อย แล้วก็อันนี้เป็นฟาลาเฟลซึ่งทำมาจากถั่วกับผักจะเป็นมังสวิรัติด้วย ทุกอย่างก็จะทานกับแป้งพิต้าตัวนี้ ซึ่งเราทำใหม่ๆสดๆทุกวันค่ะ
เป็นไงครับพี่แนทอาหารอิสราเอลถูกใจพี่แนทไหมครับ
โอ้โฮต้องบอกว่าพี่แนทนี่คิดว่าตัวเองนั่งทานอาหารอยู่ที่อิสราเอลเลยนะเนี่ยแหมนึกแบบขึ้นเครื่องมาเต็มที่เลย
โอ้
แต่เท่านี้ไม่พอนะต้องบอกว่ารสชาติอาหารแล้วก็เครื่องเทศของเขาเนี่ยอร่อยสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับและถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองทานอาหารรสชาติใหม่ๆนะครับเขามีแนะนำร้านนี้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับครับแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุวรรณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับแต่เวลาวันนี้ของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับเราสองคนในสัปดาห์หน้าในช่วงทางลัดทางประหยัดกับอีซูซุวันนี้ทอมมี่พี่แนทแล้วก็คุณสุมนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
ค่ะขอขอบคุณน้องแนสกับน้องทอมมี่นะคะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเรา
ใช่ ครับผมนี่คือช่วงเวลาของการชิมครับฝั่งของผมนี่คือเป็นซุปต้มยำกุ้ง2สไตล์
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนด้านนี้ก็เป็นซุปรากบัวนะคะ
นะฮะ
ดูแบบน่าทานมากนะคะ
เป็นไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวจะลองจริงว่าสมชื่อหรือเปล่าว่าสองสไตล์
เออ เออสองสไตล์
อีกด้านหนึ่งก็จะดูออกแนวที่แบบเพื่อสุขภาพแล้วก็ดูสีสันที่แบบ
เออ ใช่
ความหอมนะครับ
อืมเหมือนมี
ของขิง
ฮะ
นิดนึงนะครับขึ้นมา
อืม
เออใช่ใช่นะ
ค่ะ
ต่อไปลองชิม
ต้มยำกุ้งก็อยู่ในยุคที่เศรษฐกิจ ประหยัดนะครับกุ้งเราก็จะมีหนึ่งตัว <laughs> เราเล่นด้วยกันโชว์นะ
อ่าอืม
หืม
นะคะ
แสบซ่านอ่ะ
แต่อร่อย
ปกติถ้าต้มยำเนี่ยถ้าเย็นก็จะรสชาติก็จะเปลี่ยน
ใช่แต่ผมว่า
นะครับความแซ่บก็จะเปลี่ยน
เรื่องเย็น
ก็ถือว่านักศึกษาทำได้ดีนะครับ
ฮะ
อื
ทำให้
ม
ต้มยำนี้เย็นแล้วก็ยังมีรสชาติจัดจ้านอยู่ถือว่าใช้ได้
ใช่
ใช่จัดจ้านนะ
เลย
แซ่บเลยอ่ะ
คะอร่อย คุณผู้ชมคะน้องๆยังมีฝีมือที่อยากจะอวดพวกเรามากกว่านั้นได้เลย
สัปดาห์หน้าเนี่ย
ค่ะ
เมนคอร์ส
ใช่แล้วล่ะค่ะก็อยากให้คุณผู้ชมติดตามชมรายการของเรานะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
สนับสนุนโดย หอมเข้มข้น ต้องซอสหอยนางรมตราเด็กสมบูรณ์ ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาด คัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย